หน้าถัดมาเนาะหน้าถัดมาก็คือเรื่องของการเปลี่ยนสถานะของสารเนาะการเปลี่ยนสถานะของสารเนี่ยสารมันมีอยู่สามสถานะใช่ไหมคะเวลาจะเปลี่ยนสถานะเนี่ยก็มีสถานะที่เป็นแก๊สสถานะของเหลวแล้วก็มีสถานะของแข็ง โอเค ทีนี้ การเปลี่ยนสถานะเนี่ยเดี๋ยวลองมาทีละอย่างเนาะ แข็งเปลี่ยนไปเป็นเหลวเรียกว่าอะไรคะ แข็งเปลี่ยนไปเป็นเหลวนึกถึงน้ำแข็งเอามาวางไว้มันเป็นไงคะ
การหลอมเหลว
ไม่ใช่มันละลายนะมันอะไรคะมันหลอมเหลว
หลอมเหลว
เขาเรียกว่ามันหลอมเหลวถูกไหม โอเคเนาะการหลอมเหลวเขาเรียกว่า melting โอเคนะคะ อ่ะทีนี้เอาใหม่แล้วถ้าเหลวเอาน้ำนะเอาน้ำมาต้ม <laughs> หรือว่าเอามาวางไว้เฉยๆก็ได้น้ำมันหายไปใช่ไหมคะ มันหายไปไหนคะ มันกลายไปเป็นแก๊สกระบวนการที่ของเหลวเปลี่ยนไปเป็นแก๊สเนี่ยเขาเรียกว่าการ
กลายเป็นไอ
กลายเป็นไอเนาะหรือว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า evaporation โอเคนะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่า evaporation ทีนี้เดี๋ยวย้อนกลับบ้างแล้วถ้าแก๊สเปลี่ยนกลับมาเป็นของเหลวล่ะคะเคยเห็นในอะไรบ้างคะที่แก๊สเปลี่ยนกลับมาเป็นของเหลว เคยเห็นตอนเช้าๆไหมคะที่เอ่อเราไปเห็นตามยอดหญ้า เคยเห็นไหมมันจะมีหยดน้ำเนี่ยมันเกาะอยู่ตามยอดหญ้า เคยเห็นไหมคะ อ่าอันนั้นเขาเรียกว่ากระบวนการอะไรคะ ช่วยกันตอบนะเพราะว่าพี่นิวจะได้ไม่พูดคนเดียว
น้ำบนยอดหญ้ากระบวนการควบแน่นครับ
การควบแน่น
ควบแน่นใช่ไหมการควบแน่นส่วนอันนี้เป็นยอดหญ้าใช่ไหมคะตอนเช้าเดี๋ยวเราจะเห็น หยดน้ำเนี่ยมันเกาะอย่างนี้ตึงตึงตึงเราสงสัยไหมหยดน้ำมันมาจากไหนคะ
มาจากไอน้ำครับ
มาจากไอน้ำ
น้ำในอากาศถูกไหมคะไอ้น้ำในอากาศควบแน่นลงมาเป็นหยดน้ำถูกไหมคะกระบวนการที่ของเหลวพูดผิดแก๊สเปลี่ยนมาเป็นของเหลวเนี่ยเขาเรียกว่าการควบแน่นภาษาอังกฤษใช้คำว่า condensation ใช่ไหมภาษาอังกฤษใช้คำว่า condensation อ่ะทีนี้กลับมาใหม่แล้วถ้าของเหลวเปลี่ยนกลับไปเป็นของแข็งนึกถึงเราเอา ถาดน้ำแข็งใช่ไหมเคยเห็นถาดน้ำแข็งในตู้เย็นใช่ไหมที่มันเป็นล็อกๆนี้เนาะอ่าใส่น้ำเสร็จปุ๊บดันเข้าไปแช่ในตู้เย็นใช่ไหมคะเกิดอะไรขึ้นคะ กลายเป็นน้ำแข็ง
คืออะไรครับ
ใช่ไหมกลายเป็นน้ำแข็งกระบวนการที่ของเหลวเปลี่ยนไปเป็นของแข็งเราเรียกกระบวนการนี้ว่าอะไรคะ
การเยือก
การเยือกแข็ง
เรียกว่า
เฟรซซิ่ง การเยือกแข็ง
การเยือกแข็ง
เยือกแข็งหรือว่า freezing ใช่ไหมเอาช่วยกันตอบเลยนะเห็นแต่หัว ช่วยกันตอบเลยนะฮัลโหลเปิ้ลเปิ้ลไปไหนนะเปิ้ล
ครับ
คุยกัน โอเค ทีนี้
กำลังเถียงกันอยู่ <laughs> กำลังเถียงกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเวลาเรียนกรุณาอย่ารบกวน ทีนี้ต่อไปเนาะมันก็มีกระบวนการที่ของแข็งสามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็นแก๊สได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านของเหลวใช่ไหมคะกระบวนการนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
การตกสะสม
การระเหิดเคยได้ยินเนาะ
เอาไม่ใช่
การระเหิดเกิดกับอะไรบ้างคะการระเหิดเช่น เช่นขอตัวอย่างนะคะสารไหนเกิดการระเหิดได้บ้างคะ
อ๋อลูกเหม็นครับ
ลูกเหม็น
ลูกเหม็นอ่าลูกเหม็นหรือว่าแนฟทาลีนใช่ไหมคะ อ่าลูกเหม็นหรือว่าแนฟทาลีน
ใช่
เคยเห็นลูกเหม็นไหมคะ ที่เป็นก้อนขาวๆอ่าเดี๋ยวพี่มี
เคยค่ะเคย
มีรูปเอามาให้ดูด้วยเลย <laughs> ลูกเหม็นที่เป็นก้อนขาวๆเนาะเอาไว้เมื่อก่อนเขาเอาไว้ไล่แมงสาบในตู้เสื้อผ้าใช่ไหมเดี๋ยวนี้พี่ว่าเขาใส่เป็นน้ำหอมไปแล้วเนาะมันก็เลยเป็นกลิ่นหอมๆถูกไหมคะ อ่ะลูกเหม็นนอกจากลูกเหม็นมีอะไรคะที่ระเหิดได้
การบูนปะ
การบูน
จำไม่ได้
การบูน การบูนเคยเห็นการบูนไหม
ใช่
ที่เอาไปห่อห่อกระดาษ
ไม่เคยค่ะ
อ๋อใช่ไหมเอาไปไว้ตามรถยนต์อะไรเงี้ยที่แบบให้กลิ่นมันหอมๆใช่ไหมคะมีอะไรคะ
<coughs>
มีอะไรคะที่ระเหิดได้
เอ่อ
พิมเสน
พิมเสนใช่ไหม
พิมเสน
พิมเสนเนาะไม่ใช่พิมเสนน้ำนะพิมเสนปกติเป็นเกล็ดแต่พิมเสนน้ำนี่คือเขาเอาไปทำเป็นกระบวนการ ที่ไม่ให้มันเป็นน้ำออกมาให้มันใช้ง่ายๆเนาะ อ่านัฟทาลีนพิมเสนการบูนแล้วมีอะไรคะ
น้ำแข็งแห้ง
น้ำแข็งแห้งใช่ไหมน้ำแข็งแห้งหรือว่า dry ice ที่เขาเอาไว้เวลาเราเคยเห็นเวลาไปเล่นคอนเสิร์ต ที่มันมีควันๆออกมาเนาะจริงๆน้ำแข็งแห้งเนี่ยเขามีประโยชน์คือเขาใช้แช่แบบพวกเอ่อพวกผักผลไม้เวลาเขาส่งขนส่งอะ ไปไกลๆเนาะอย่างเช่นเอ่อขนส่งมาจาก ท่าเอ่อท่าเรือใช่ไหมกว่าจะมาถึงบ้านเราเนาะถ้าไม่ได้แช่แข็งไว้เนี่ยมันเน่าก่อนถูกไหมคะเขาก็จะใช้น้ำแข็งแห้งเนี่ยในการแช่ของสดมีอะไรคะ ก็มีพวกเอ่อเกล็ดไอโอดีนเนาะ
เกล็ดไอโอดีน
เออเกล็ดไอโอดีนก็ก็เกิดการระเหิดได้ ของแข็งประเภทนี้จะเกิดการระเหิดได้ก็คือของแข็งเนี่ยเปลี่ยนสภาพกลายเป็นแก๊สได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านสถานะของเหลวอ่ะทีนี้กลับกันแล้วถ้าแก๊สเนี่ยเปลี่ยนกลับมาเป็นของแข็งล่ะคะ เขาจะเรียกกระบวนการนี้ว่าการ ตกสะสม
การตก
อ่ะเขาเรียกว่าการตกสะสมหรือว่า deposition deposition ก็คือเป็นกระบวนการย้อนกลับเนาะอย่างเช่นการบูนมันระเหิดมันระเหิดไปอยู่มันเป็นไอเนาะอยู่ในรถใช่ไหมอยู่ในรถสมมติมันรถมันเป็นระบบปิดใช่ไหมอยู่ในรถสักพักหนึ่งพอเริ่มอากาศเย็นเกล็ดการบูนมันเริ่มตกสะสมมาเป็นเกล็ดเกาะข้างๆกระจกเรา ในรถอย่างเงี้ยเป็นต้น เนาะอ่ะโอเคเนาะ ทีนี้ เตรียมกระดาษไว้หนึ่งแผ่น อ่ะขอกระดาษหนึ่งแผ่นเตรียมยังคะ
ยังค่ะ
ยังค่ะเดี๋ยว
เตรียมแล้วครับ
พี่มีสไลด์หนึ่ง
เตรียมไว้แล้วครับ
เดี๋ยวพี่มีสไลด์ก่อน
อ่ะ
ทำไมมันไปต่อได้นะแป๊บนึง
โดยจิ
อ่าโอเค <laughs> เดี๋ยวนะมีอีกสไลด์หนึ่งก่อนอ่าการเปลี่ยนสถานะของสารเนี่ย อ่า จากของแข็งสังเกตว่าของแข็งเนี่ย อนุภาคยังจะอยู่ชิดกัน ใช่ไหมคะ พอมาเป็นของเหลวเนี่ยอนุภาคมันเริ่มเป็นไงคะ อยู่กันแบบหลวมๆใช่ไหม
ค่ะ รวมรวม
แบบหลวมเนาะ พอมาเป็นแก๊สปุ๊บปรากฏว่าอนุภาคเป็นไงคะ โอ้กระจัดกระจายเนาะ เคลื่อนที่ได้เร็วมาก อ่ะจากของแข็งเนาะดูจากความชิดกันของอนุภาคก็ได้เนาะแข็งมาเป็นเหลวมาเป็นแก๊ส กระบวนการไปทางเนี้ย คือการดูดความร้อน นึกออกเนาะอันนึกถึงน้ำแข็งเนาะ น้ำแข็ง เอามาต้ม <laughs> ไม่ใช่มาต้มนะเอามาวางไว้เฉยๆเนี่ยมันก็เหลวลงไปเป็นน้ำ นะ เอาไปต้มต่อมันก็ระเหยไปเป็นไอ อ่าเป็นเดือดไปเป็นไอใช่ไหมคะ กระบวนการนี้เนี่ยคือการดูดความร้อนเนาะเพราะว่าดูดเพื่ออะไรคะ เพื่อสลายพันธะเดิมใช่ไหมคะ
ห้องใหญ่ขนาดนี้กันนะ
ดูดเพื่อสลายพันธะใช่ไหมจากตอนแรกเนี่ยโอ้พันธะนี่ยึดติดกัน ค่อยๆคลายออกค่อยๆคลายออกเก็ตนะเก็ตนะ อ่ะทีนี้ในแง่ของเรื่องพลังงานจลน์บ้างเนาะพลังงานจลน์ ตอนเป็นของแข็งเนี่ยเคลื่อนที่ไปไหนได้ไหมคะ นึกถึงคนอยู่ในห้อง ตัวติดกันแต่ช่วงนี้โควิดห้ามอยู่ในห้องติดกันแบบนี้ <laughs> สมมติคนอยู่ในห้องตัวติดกันขนาดนี้ถามว่าเคลื่อนที่ไปไหนได้ไหมคะ ช่วยกันตอบหน่อยเพราะว่าไม่อยากคุยคนเดียว
ได้ครับ
อย่างนี้ปะ
ไม่ได้ครับ
เคลื่อนที่ไปไม่ค่อยได้ถูกไหมเพราะทำไมเสียงฟิวเจอร์เบาๆเนาะ เคลื่อนที่ไม่ค่อยได้แต่ว่าของแข็งเนี่ยจะมีการ
ไม่ใช่
การสั่นเนาะสั่นได้มีการ vibrate แต่เคลื่อนที่ไม่ได้นะ อ่ามีการสั่นตลอดเวลาคือตอนนี้เนี่ยของแข็งเนี่ยถือว่าพลังงานจลน์มันน้อย เนาะพลังงานจลน์เนี่ยเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ อ่ามาเป็นของเหลวมาเป็นแก๊สสังเกตแก๊สเนี่ยวิ่งไววิ่งเร็วใช่ไหมเคลื่อนที่เร็วเคลื่อนที่เร็วแปลว่าพลังงานจลน์มาก โอเคไหมคะ
ที่
ทีนี้ถ้ากลับกันแก๊ส เริ่มกลับมาเป็นของเหลวเริ่มกลับมาเป็นของแข็ง กลับมาทางนี้จะเป็นการคายความร้อน เป็นกระบวนการคายความร้อนนะ โอเคเนาะ พลังงานจลน์จะค่อยๆลดลงลดลงลดลง เนอะเนาะพลังงานจลน์เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่เนาะเคยเรียนฟิสิกส์ใช่ไหมคะพลังงานศักย์เนี่ยเกี่ยวกับการหยุดนิ่งๆใช่ไหมคะ ถูกไหม อ่าถ้าไม่ถูกจะให้ไปเรียนฟิสิกส์กับพี่บุตรไหม <laughs> ได้เรียนยังพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์มอต้นได้เรียนแล้วมั้ง โอเคอ่ะทีนี้เตรียมกระดาษไว้หนึ่งแผ่น
เรียนเรียนไปแหละ
เตรียมยังคะ
เตรียมแล้วครับ
เตรียมกระดาษไว้หนึ่งแผ่นเตรียมยังคะกระดาษเปล่าหนึ่งแผ่น
เตรียม
อ่ากระดาษเปล่าหนึ่งแผ่นเพราะว่าเดี๋ยวต้องส่งงานพี่นิว โอเคปิดหนังสือปิดหนังสือด้วยนะ ปิดหนังสืออ่ะดูหน้าถัดไป ปิดหนังสือนะคะซื่อสัตย์กับตัวเอง อ่าหน้าถัดไป มีควิสหนึ่งให้ทำ อ่ามีควิสหนึ่งให้ทำเนาะ ต้องย่อลงแล้วเนี่ย หน้าจอนี่ขวางเต็มเต็ม มองเห็นอยู่เนาะ อ่ะควิสหนึ่งเนี่ย รูปแรกเป็นรูปของแข็ง รูปที่สองเป็นรูปของเหลว รูปที่สามเป็นรูปแก๊ส อ่า วาดรูปด้วยนะวาดรูปด้วยแต่ว่าวาดโมเลกุลชิดกันอันนี้โมเลกุลหลวมๆอันนี้โมเลกุลกระจัดกระจาย ทีนี้ลูกศรเนี่ย พี่จะให้เติม เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเรียกกระบวนการนี้ว่าอะไร ใครถนัดภาษาไทยด้วยอังกฤษด้วยเขียนมาเลย ถ้าใครไม่ถนัด
อังกฤษไม่ได้ค่ะ
ฮะอะไรนะ
มาครับ
อังกฤษไม่ได้
ถ้าใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษเอาภาษาไทยอย่างเดียวก็ได้แต่กรุณาเขียนให้ถูกต้องนะ กระบวนการที่สองเนี่ยเรียกว่าอะไร เขียนเป็นภาพด้วยนะคะในกระดาษนะกระบวนการที่สองเนี่ยเราเรียกว่าอะไร กระบวนการที่สามตรงนี้เราเรียกว่าอะไร กระบวนการที่สี่ตรงนี้เราเรียกว่าอะไร กระบวนการที่ห้า
ต้องวาดรูปไหมคะ
ว่าอะไรหกเรียกว่าอะไรโอเคไหมคะ ทีนี้
ต้องวาดรูปไหมอ่ะ
วาดรูปด้วย
โอ้
เอารูปส่งในไลน์
ตายแล้ว ตายแล้ว
ทีนี้ไอ้เส้นสีแดงๆเนี่ยเส้นสีแดงๆข้างบนเนี่ย ให้เขียนด้วยว่าดูดความร้อนหรือคายความร้อน แล้วก็เขียนด้วยว่า อี เค เพิ่มขึ้นหรือ อี เค ลดลง โอเคไหมคะ?